สวัสดีครับ ผมโชคจากเอกสารไทยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดหีบใหม่นะครับผมทั้งหมดอย่างละ4นะครับผมมี2หีบนะครับผมโดยหีบหนึ่งจะชื่อว่าหีบ Molten Steel นะครับผมแล้วก็อีกหีบหนึ่งชื่อว่า Bottled Cloud นะครับ ก็เป็นหีบที่เพิ่งจะเข้ามาเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับผม 2557 นะหรือว่าวันนี้นั่นเองนะครับ ก็หีบแรกนะครับที่จะพูดถึงเลยก็คือ Molten Steel นะครับ จะมีเซตของ Tidehunter นะครับผมที่เป็นลักษณะเหมือนกับปลาดุกนะครับ มีหนวดออกมานะครับ แล้วก็มีครีบนะครับ มองตรงๆแล้วเหมือนหนูนะครับผมนับว่าเป็นเซตที่ 3 ของ Tidehunter นะครับผม เพราะ Tidehunter นี่ไม่ได้มีเซตเข้ามานานแล้วนะครับเอ้ยนี่มันถือหญ้าด้วยนะครับ อ๋อถือเป็นดอกไม้หรืออะไรสักอย่างนะครับผม <laughs> ใช่ไหมเป็นดอกไม้รัดกับหินนะครับ อะไรเนี่ย มาแปลกนะครับเซตนี้ เป็นเซตของ Life Stealer นะครับผมอีกเซตหนึ่งนะครับผมแต่เซตนี้คนถามถึงเยอะมากนะครับผมเพราะว่าเป็นเซตที่เรียกว่า น่าสนใจนะครับผมลงเวิร์กช็อปนานแล้วนะครับมีคนมาถามถึงว่าเมื่อไหร่มันจะวางขายนะครับในที่สุดมันก็วางขายแล้วนะครับผมสำหรับเซตนี้ ในรูปแบบของหีบนะครับ ต่อมาเป็นเซตของ Chaos Knight นะครับผมเซต Chaos Knight เป็นลักษณะกระดูกนะครับรอบตัวม้ามีเอาหัวกะโหลกม้านะครับมาทำเป็นอาวุธด้วยนะครับ สวยไหมไม่สวยนะครับ <laughs> ต่อมาเป็นเซตของ Doom นะครับผม เป็น Doom ที่ได้เหมือนกับได้รับอิทธิพลมาจากพวกผีเสื้อกลางคืนนะครับผม ดูแล้วมันกันนวลนวลเนียนเนียนไงไม่รู้ครับน่ารักดีนะครับผมดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะสำหรับเซตนี้ คือดูไปก็ไม่ค่อยเหมือน Doom นะครับอย่าว่าไปตรงส่วนหน้าอกส่วนอะไรนะครับ แล้วปกติ Doom มันมีปีกไม่ได้นะครับผมผิดตามหลักของ Doom นะครับจริงๆปีกมันต้องไหมนะครับ นี่กำลังมีปีกมานะครับ เซตนี้ มีไอเทมโบนัสนะครับผมโชคดีจะเปิดมาได้ด้วยนะครับผมก็คือแถมมาด้วยนะครับก็จะเป็นเซตของ Earth Spirit นะครับผมโหสวยมากครับผมเหมือนกับพวกเทพเจ้าอะไรสักอย่างนะครับผม อลังการมากนะครับผมเซตนี้ผมว่าถ้าใครชอบเล่น Spirit นี่ Earth Spirit นี่ต้องอยากได้แน่นอนนะครับสำหรับเซตนี้ แล้วก็มีเป็น Courier นะครับผมอันนี้ได้ยากสุดๆเลยนะครับผมก็เป็นหมาของปักนะครับโอ้โหหมาตัวนี้นี่ผมเคยพูดถึงตั้งแต่ช่วงฟอร์ติวัตนะครับหรือว่าประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ เพิ่งจะเข้านะครับผมรอจนเหงือกแห้งนะครับสำหรับเซตนี้ เรียกว่า ถามผมผมว่าเฉยๆนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะชอบนะครับสำหรับหมาปักนะครับส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบหมาเลยครับ โอเคครับก็ไปที่อีกหีบนะครับผมเป็น Bottled Cloud นะครับผม หีบนี้มีเซตของเซนทอร์นะครับเซตนี้นี่หลายคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับผมหรือว่าอาจจะบางคนยังไม่เคยเห็นนะเป็นเซตที่ใส่เกราะให้กับเซนทอร์นะครับจนดูไม่รู้เลยครับว่ามันเป็นเซนทอร์นะครับเพราะว่ามันจะเรื่องเอาเขาออกนะครับ คือเหมือนในเวิร์กช็อปผมไปอ่านมาเหมือนกับว่าเขาเอาเขาออกเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเกิน limit ของโมเดลที่ทำได้นะครับผมก็เลยต้องเอาเขาออกนะครับ น่าเสียดายครับผมแต่ว่าใส่เกราะซะดูแบบ เวอร์มากเลยนะครับสำหรับเกราะนี้หางมันยังใส่เกราะเลยนะครับผมมันจะป้องกันอะไรตรงหางเนี่ย ต่อมาเป็นเซตของแม็กนัสนะครับผมเซตนี้นี่เรียกว่างานเผามากนะ <laughs> บอกตรงๆนะครับ คือมันเหมือนยังไม่เสร็จดีนะครับ เป็นกรอบแบบเหมือนกับพวก เหมือนพวกลูกกระจอกอะครับ มันไม่มีอะไรแบบน่าอลังการนะครับ เหมือนกับเอาพวก สังกะสีอะไรมาทำเป็นกรอบนะครับผม ไม่สวยเลยนะครับสำหรับเซตแม็กนัสเซตนี้นะครับผมทำไมชอบปิดตานะครับผมไม่เข้าใจอย่างนั้นมันดูแล้วมันไม่ค่อย ได้อารมณ์ของความเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ อ๋อแต่เซตนี้ผมว่าเท่มากนะครับ Bristol Black นะครับผมเหมือนกับเป็นพวกนักท่องเที่ยวนะครับผมเป็นพวกนักผจญภัยเหมือนพวกล่าสมบัติอะไรประมาณนี้นะครับผมมีการใส่หมวกนะครับทำไมตรงมือมีหมวกด้วย หมวกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะไรไม่รู้นะครับเหมือนเป็นหมวกเล็กๆนะครับ สวยมากครับผมแต่ว่าขนหายแทบจะหมดนะครับเพราะว่าผ้ามันคลุมนะครับผลออกมาไม่กี่เส้นนะครับ แต่เท่ครับผมเซตนี้ผมชอบมากนะครับมีแตรอยู่ด้านหลังด้วยนะครับอันนี้เป็นโคมไฟน่าจะเป็นพวกเหมือนกับ นักล่าสมบัตินะครับผม ต่อมาเป็นเซตของ Alchemist นะครับผมเรียกว่าไอตัวเล็กข้างบนนะครับเด่นกว่าไอตัวใหญ่ข้างล่างแล้วนะครับตอนนี้ เป็นการไว้ทรงอาโฟหรือเปล่าแบบ3อันนะครับผมโอ้โหน่าจะจัดทรงยากน่าดูแล้วสำหรับทรงนี้ Alchemist ข้างล่างนี่รู้สึกมันจะโดนปิดหูปิดตาไปหมดนะครับตอนนี้เน้นปิดตากันใช่ไหมครับเนี่ย มีอันไหนเห็นตามั้งครับเนี่ยอ๋อมีของ Bristol Black เดียวนะ ก็เหมือนเดิมครับผมเซตไอหีบนี้ก็จะมีเป็นไอเทมโบนัส2อันนะครับถ้าโชคดีได้มานะครับอันนี้ต้องโชคดีนะครับผม อันนี้ต้องโคตรโชคดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยดีกว่าครับผมว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับผม คราวที่แล้วเปิดไปไม่เคยได้โบนัสอะไรเลยนะครับผมคราวนี้ก็หวังว่าจะได้อะไรกับเขาบ้างนะครับผมอย่างน้อยขอหมาสักตัวนึงครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับผม เซตแรกเราจะได้ก็จะเป็น ในเกมไนท์นะครับผม ผมจะได้ไหมครับ เวีย เราก็มาดูกันนะครับผมว่า ชีวิตนี้ผมจะได้ไอเทมโบนัสกับเขาไปนะครับคือเปิดไม่เคยได้เลยนะครับผม ก็นะไปแล้วครับ3นะครับยังไม่ได้สักอันเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปนะครับผมมันได้ยากนะครับผมสำหรับไอ้ข้างล่างนี่นะครับ เปิดไปเสียแล้วนะครับผมยังไม่ได้สักอันเลยนะครับผมแต่มันอาจจะเป็นที่ดวงด้วยครับดวงผมไม่มีเปิดหีบนะครับ นะครับเห็นไหมครับมันไม่ได้เลยครับ เลข3นะครับ คือตัวเซตนี่ไม่ต้องลุ้นนะครับเพราะมันได้ทุกเซตแน่ๆนะครับแต่ประเด็นก็คืออยากจะได้โบนัสจากเขาบ้างนะครับ เหลืออีก2นะครับผมเหลืออีก2เหนื่อยใจแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับได้ <laughs> เหลืออยู่เห็นอันเดียวนะครับ อันสุดท้ายนะครับความหวังสุดท้ายนะ เดี๋ยวต้องเอาเมาส์มาคลิกๆก่อนนะครับเผื่อจะได้ผลนะครับ มา แล้วก็ สบายตัวไปครับผมไม่ได้สักอันเลยนะ <laughs> ก็ตามสไตล์ของผมเองนะครับผมไม่เคยได้ เซตเชี่ยอะไรเขาเลยนะครับผมได้แต่ของเก่าๆนะครับ ก็ยังไงก็ตามครับผมเซตที่ได้ใหม่ทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปรีวิวให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ก็ใครที่คิดจะเปิดหีบนะครับผมก็ให้นึกถึงอย่างอื่นนะครับอย่านึกถึง ผมไว้นะครับผมอาจจะทำให้ท่านโชคดีได้เซตอะไรใหม่ๆนะครับผมไม่ได้เลยนะครับเปิดมา8หีบนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมยังไงก็ติดตามรอดูรีวิวแต่ละเซตได้นะครับผม ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ